คลิปวิดีโอครั้งก่อนนะครับเป็น Power Save Mode ที่เป็นในลักษณะของตัว Timer นะครับ ซึ่งในลักษณะของตัว Timer เนี่ยเรากำหนดในส่วนของตัว Timer ภายในนะครับว่าจะให้มัน หลับเมื่อไหร่แล้วก็จะให้มันตื่นเมื่อไหร่โดยปกตินะครับถ้าเราไม่สั่งลูปไม่สั่งอะไรเนี่ยนะครับ มันก็จะอยู่ได้ประมาณแปด sec นะครับหรือประมาณแปดวินาทีนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ในส่วนของตัว ที่เราจะทำต่อไปนะครับก็คือเราจะทำการเปลี่ยนในส่วนของตัว timer โดยในที่นี้นะครับเราจะมาทดลองเป็น external นะครับ ดังนั้น ในส่วนของ external เนี่ยนะครับผมก็จะมีอุปกรณ์ input แค่เพียงอย่างเดียวนะครับแล้วก็ ในที่นี้เนี่ยผมจะเปรียบเทียบให้ดูว่าในกรณีที่ไม่มีอุปกรณ์ภายนอกต่อเลยนะครับ มันจะสามารถประหยัดพลังงานได้อย่างไรนะครับซึ่งในที่นี้นะครับผมจะมีภายนอกต่อแค่เพียงอย่างเดียวก็คือ จะเป็นในส่วนของโมดูลนะครับ ซึ่งเป็นโมดูลสวิตช์ตัวนี้นะครับเป็นโมดูลสวิตช์ โดยสวิตช์ตัวนี้นะครับเป็น push button switch แล้วก็ต่อเข้าไปในส่วนของ Arduino ที่เป็นในส่วนของขาสองนะครับ ในลักษณะที่เป็น external interrupt เนี่ยนะครับในส่วนของ interrupt ที่เราใส่ไปเนี่ยนะครับ ก็คือผมจะเปรียบเทียบ อย่างแรกเลยก็คือพลังงานที่เกิดขึ้นถ้าไม่ต่ออุปกรณ์ภายนอกนะครับ โดยปกติแล้วเนี่ยไอตัว ซี พี ยู เนี่ยนะครับมันจะกินกระแสอยู่ประมาณ สิบ ไปจนถึง ยี่สิบ มิลลิแอมป์นะครับ อันนี้คือในกรณีที่เป็น Arduino นะครับแต่ว่าถ้าเป็น ซี พี ยู เบอร์อื่นเนี่ยก็อาจจะเป็นเคสอื่นนะครับก็คือเป็นกระแส อาจจะมากกว่าหรืออาจจะน้อยกว่าก็ขึ้นอยู่กับชนิดของตัว ซี พี ยู นะครับ แล้วก็ ในส่วนที่สองเนี่ยนะครับ เราใช้ interrupt สวิตช์ภายนอกเนี่ยก็คือในที่นี้นะครับมันจะเปลี่ยนสัญญาณจากขา logic low ก็คือศูนย์นะครับเป็น logic หนึ่ง โดยเราสนใจก็คือถ้ามันเปลี่ยนจากศูนย์เป็นหนึ่งเมื่อไหร่เนี่ยนะครับ มันก็จะสามารถทำให้ตัว ซี พี ยู ตัวนี้นะครับมันทำการตื่นขึ้นมาได้ เพราะฉะนั้นจากเดิมที่กินกระแสประมาณ สิบถึงยี่สิบ มิลลิแอมป์อาจจะกินกระแสเพิ่มเป็น ยี่สิบถึงสามสิบ มิลลิแอมป์ในกรณีที่เป็น ซี พี ยู เปล่าๆไม่มีตัวโหลดภายนอกนะครับ ดังนั้นนะครับในที่นี้เนี่ยเราสามารถไปประยุกต์นะครับไปประยุกต์ใช้กับตัวอุปกรณ์อื่นๆก็ได้นะครับว่า อย่างเช่นเราอาจจะให้มันส่ง Data วันละหนึ่งครั้งเนี่ยบางทีเราอาจจะใช้เซ็นเซอร์ซึ่งเป็นในลักษณะของเซ็นเซอร์พวกแสง แสงที่มาจากภายนอกนะครับ ก็ได้นะครับ หรือว่าอาจจะใช้เซ็นเซอร์ในลักษณะหรือรูปแบบอื่นนะครับ ซึ่งในที่นี้ผมจำลองสวิตช์ว่ามันเป็นตัว trigger หรือว่ามันเป็นตัวให้สัญญาณมานะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย งานนี้นะครับหรือว่าตัวโค้ดเนี่ยเราสามารถเอาไปประยุกต์ใช้กับตัวอื่นได้อีกมากมายนะครับสำหรับในส่วนของการอาจจะเก็บ Data หรืออาจจะอะไรก็ได้ ซึ่งในที่นี้นะครับมันขึ้นอยู่กับว่าเราใช้แบตเตอรี่ โดยในลักษณะของแบตเตอรี่เนี่ย ถ้าสมมุติว่าแบตเตอรี่ของเรามันสามารถ จ่ายกระแสได้ประมาณ ห้าร้อย มิลลิแอมป์อย่างเงี้ยนะครับ ห้าร้อย มิลลิแอมป์เพราะฉะนั้นเนี่ยถามว่าไอ้ตัวแบตเตอรี่เนี่ยมันจะสามารถอยู่นานได้ขนาดไหนไอ้สำหรับ ห้าร้อย มิลลิแอมป์เนี่ยนะครับ ถ้าจ่ายปกตินะครับ สมมุติว่า Arduino เนี่ยมันกินกระแส ยังไม่ต่อโหลดไม่อะไรเลยนะครับ มันกินกระแสสมมุติว่าอยู่ที่ประมาณ สามสิบอ่ะสมมุติว่าอยู่ที่ประมาณ สามสิบ มิลลิแอมป์ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็เอา ห้าร้อย นะครับ หารด้วย สามสิบ เลยนะครับ ก็จะได้ค่าตัวเลขออกมานะครับว่ามันมีค่าเท่ากับเท่าไหร่นะครับ โดยค่าตัวเลขที่ได้นะครับ หลังจากกดเครื่องคิดเลขแล้วได้ประมาณ สิบหกจุด หกเจ็ด นะครับ ซึ่งหน่วยตัวนี้เป็นอะไรนะครับ ก็หน่วยตัวนี้ก็น่าจะเป็นในส่วนของชั่วโมง เนื่องจากตัวนี้เป็น มิลลิแอมป์อาวนะครับ ก็คือเป็นค่าตัวเลขเนี่ยต่อชั่วโมง เพราะฉะนั้นเนี่ยมันสามารถจ่ายกระแสได้สูงสุด ห้าร้อย มิลลิแอมป์ต่อชั่วโมงนะครับ ในกรณีที่เป็นแบตใหม่นะครับ แต่ถ้าเกิดเป็นแบตเตอรี่อายุนานๆ หรือว่าเสื่อมไปแล้วเนี่ยมันก็อาจจะไม่ได้ถึงตัวเลข ห้าร้อย นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่ากระแสเต็มนะครับ มันก็จะได้ประมาณ สิบหก ชั่วโมง นี่คือในกรณีที่เราเปิดตลอดเวลา หรือพูดง่ายๆก็คือไม่ถึง หนึ่ง วันแบตก็หมด แต่ถ้าเราใช้ในส่วนของ power down mode หรือในส่วนของตัว sleep mode เนี่ยนะครับ สมมุติว่า ช่วงการ on เนี่ยเราเหลือการ on แค่เพียงประมาณ สมมุติเราเหลือแค่เพียง ห้า นาที นั่นหมายความว่า สมมุติว่าถ้าเราเหลือ ห้า นาทีต่อวันเนี่ยนะครับ มันจะทำให้ตัวแบตเนี่ยสามารถยาวนานได้ขนาดไหน ก็ลองคำนวณดูนะครับ โดยในลักษณะของการทำงานนะครับ มันก็จะเป็นลักษณะดังนี้นะครับ ก็จะมีการ on นะครับ เป็นเวลาซึ่งตรงนี้ก็จะคิดเป็น ห้า นาที ส่วนหลังจากนั้นนะครับ ตัวเครื่องก็จะหลับยาวนานไปจนถึงหมดวันเลยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ในช่วงนี้ นะครับ ถ้าจะคิดเป็นเวลาเนี่ยก็น่าจะเป็นช่วงเวลา ยี่สิบสาม ชั่วโมงนะครับ กับอีก ห้าสิบห้า นาที โดยสำหรับปกตินะครับ ที่เราดูก่อนหน้านี้เนี่ยเราก็บอกว่า ถ้าใช้แบตปกติเนี่ยมันจะได้อยู่ประมาณ สิบหก ชั่วโมงนะครับ สิบหก ชั่วโมง แต่ถ้าเกิดว่า เราเก็บข้อมูลแค่เพียงวันละครั้งนะครับ ก็คือให้มัน on เนี่ย ห้า นาที ซึ่ง ห้า นาทีในที่นี้เนี่ยนะครับ ถ้าเกิดว่าเราเปิดทั้งวันเนี่ย มันจะกินกระแสประมาณ ในที่นี้ตีเป็นตัวเลขคร่าวๆว่า ตรงนี้กิน สามสิบ มิลลิแอมป์ ส่วนในช่วงเวลาที่เหลืออีก ยี่สิบสามจุด ห้าสิบห้า นาทีเนี่ยนะครับ กินกระแสประมาณ สิบ มิลลิแอมป์นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย เราก็จะมาคำนวณว่าใน หนึ่ง วันนะครับ มันจะกินกระแสเท่ากับเท่าไหร่ โดยจะเห็นได้ว่านะครับใน หนึ่ง วันเนี่ยนะครับ ทั้งหมด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง จะมีการเปิดแค่เพียง ห้า นาทีเพื่อเก็บข้อมูลนะครับ หลังจากนั้นจะเข้าสู่ Sleep Mode ถ้าเราจะคำนวณแบบตัวเลขง่ายๆเลยนะครับ เราก็จะคิดว่าแบตเตอรี่เนี่ยจ่ายกระแสได้ประมาณ ห้าร้อย มิลลิแอมป์ แต่เข้าสู่ Sleep Mode ตลอด นะครับ เพราะฉะนั้นน่ะก็จะหารด้วยกระแสที่กินจริงๆก็คือ สิบ มิลลิแอมป์อาวนะครับ ดังนั้นค่าตัวเลขที่ได้นะครับ หลังจากหารกันแล้วเนี่ย มันก็จะได้ตัวเลขเท่ากับ ห้าสิบ ซึ่งในตัวเลขตัวนี้นะครับ มันคือ ห้าสิบ ชั่วโมง นะครับ ห้าสิบ ชั่วโมง ดังนั้น ถ้า ตีเป็นตัวเลขที่คำนวณง่ายๆนะครับ ก็คือ หนึ่ง วันมี ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เพราะฉะนั้นก็เอาตัวเลข ห้าสิบ เนี่ยนะครับ ไปหารด้วย ยี่สิบสี่ ได้ตัวเลขออกมาคือ ยี่ ได้สองนะครับ ได้ สองจุด ศูนย์แปดสาม วัน หรือพูดง่ายๆก็คือตีไปง่ายๆเลย ถ้าเราใช้ Sleep Mode นะครับ จะทำให้ ตัวแบตเตอรี่ของเราเนี่ยนะครับ อยู่ได้ประมาณ สอง วัน จากเดิมนะครับ ถ้าเราไม่มี Sleep Mode เลยเนี่ยนะครับ แบตเตอรี่จะอยู่ได้ประมาณ สิบหกจุดหกเจ็ด ชั่วโมง ก็คือไม่ถึง หนึ่ง วัน แต่พอเราใช้ Sleep Mode ไปปุ๊บเนี่ยนะครับ ก็คืออ่านค่าตาม การใช้งานจริงๆเนี่ยนะครับ เก็บค่าวันละครั้งเนี่ย มันก็จะได้แบตเตอรี่ที่ยาวนานก็คือประมาณ สอง วัน อันนี้กรณีที่แบตเตอรี่ลูกเล็กนะครับ ก็คือจ่ายกระแสได้แค่เพียง ห้าร้อย มิลลิแอมป์อาวนะครับ ถ้าเกิดเป็นแบตเตอรี่ที่มีขนาดใหญ่กว่านี้ก็จะสามารถทำให้เราสามารถ ใช้แบตเตอรี่หรือพูดง่ายๆทำให้ตัว Arduino เนี่ยทำงานได้ ยาวนานเพิ่มขึ้นนะครับ อันนี้ก็คือเป็นวิธีการคำนวณ ต่อไปก็ไปดูในส่วนของการเขียนโปรแกรมนะครับ มาดูในส่วนของโปรแกรมนะครับ ในส่วนของโปรแกรมก็ยังใช้ library ตัวเดิมเป็น library low power นะครับ .h แล้วหลังจากนั้นนะครับผมกำหนดในส่วนของขา สอง นะครับ เป็น external interrupt หรือพูดง่ายๆก็คือถ้ามีการกดสวิตช์เมื่อใดเนี่ยก็ให้ทำให้ ซี พี ยู เนี่ยมีการตื่นนะครับ โดยตัว external interrupt เนี่ยนะครับ ก็จะมีอยู่แค่เพียงถ้าเป็น ซี พี ยู เบอร์เล็กๆนะครับ ก็จะมีอยู่แค่เพียง สอง interrupt นะครับสำหรับตัว Arduino Nano ที่เรานำมาใช้ก็มีแค่เพียง สอง interrupt นะครับ interrupt ศูนย์ กับ interrupt หนึ่ง แล้วหลังจากนั้นนะครับ ก็มาในส่วนของตัวตัวนี้เป็นฟังก์ชันนะครับที่ผมเขียนเพิ่มขึ้นมานะครับ ก็เป็นฟังก์ชัน wake up นะครับ ก็คือเมื่อมีการตื่นของตัว ซี พี ยู แล้วเนี่ยนะครับ หลังจากมันเข้าสู่โหมดประหยัดพลังงานนะครับ เมื่อมีการตื่นแล้วเนี่ยนะครับ ก็จะให้พิมพ์ข้อความออกทาง serial port นะครับว่าฉันตื่นแล้วนะครับ แล้วหลังจากนั้นเนี่ยในส่วนของตัว แอล อี ดี built-in นะครับ ก็จะทำการเปลี่ยนสถานะของมันนะครับ ถ้าเดิมเป็น on ก็กลับเป็น off ถ้าเดิมเป็น off ก็กลับเป็น on นะครับ ก็ตัวนี้นะครับ เครื่องหมายตกใจเนี่ยก็คือการ complement นะครับ ส่วนตัวนี้นะครับในส่วนของ setup มีอะไรบ้างนะครับ ในส่วนของ setup หลักๆ ก็มีกำหนดพอร์ตที่ใช้ในการสื่อสารนะครับ เพราะว่าเราจะเอาสื่อสารกับข้อมูล นั่นหมายความว่าถ้าเราไม่ติดต่อโชว์มอนิเตอร์หรือว่าปริ้นค่าไอข้อความเนี่ย I wake up เนี่ยนะครับ บรรทัดนี้ก็สามารถตัดออกไปได้นะครับ แล้วส่วนบรรทัดนี้นะครับเป็นการกำหนดนะครับว่าไอตัว แอล อี ดี built-in เนี่ยนะครับเป็น output ซึ่งตัว แอล อี ดี built-in เนี่ยตัว Arduino เข้าใจแล้วนะครับว่ามันคือ แอล อี ดี ที่อยู่บนบอร์ดนะครับ แล้วหลังจากนั้นนะครับก็กำหนดขา pin wake up เนี่ยนะครับ wake up pin เนี่ยตัวนี้นะครับ ซึ่งในที่นี้ผมกำหนดเป็นขา สอง ให้มันเป็น input นะครับ โดย input เนี่ยเราสามารถกำหนดได้ สอง ลักษณะ จะเขียนเป็น input เฉยๆ ก็คือเอา input ที่มันมี logic เรียบร้อยจากภายนอกเข้ามา หรือจะใช้ในลักษณะ input pull up ก็ได้ ถ้า input pull up เนี่ยหมายความว่าอย่างไรนะครับ ก็หมายความว่าในกรณีที่เราไม่ต่อ R แต่เราจะเอาสัญญาณเข้ามาเนี่ย มันเป็นการทำให้ตัว logic ของตัวสัญญาณ input เนี่ยนะครับ มันทำงานอยู่ในสภาวะปกติ ในกรณีที่เราไม่ต่อ R ก็คือต่อสวิตช์โดยตรง แต่ถ้าเกิดว่าเรามีตัว R ต่ออนุกรมกับสวิตช์แล้วเนี่ยนะครับ ก็ใช้ input เฉยๆ อย่างโมดูลตัวอย่างเนี่ยนะครับ ก็คือมันมีความต้านทานต่ออนุกรมกับตัว input อยู่แล้วนะครับ ส่วนตัวอุปกรณ์ตัวนี้นะครับ ในบรรทัดนี้ บรรทัดนี้เป็นการใส่ interrupt นะครับ ซึ่งในลักษณะของ interrupt เนี่ยนะครับ ซึ่งตัวอย่างตัวโค้ดตัวเนี้ยตัวนี้จริงๆแล้วมันเป็นขอบขาขึ้นนะครับ หรือเปลี่ยนจาก ศูนย์ เป็น หนึ่ง ตัวนี้ก็แก้ไขนะครับ แก้ไขเป็นข้อความนี้ก็ได้นะครับ ตัวนี้เป็นคอมเมนต์เฉยๆนะครับ เป็นคอมเมนต์เพื่อให้เราเข้าใจนะครับ ก็บอกว่าเรากำลังจะใช้ interrupt นะครับ โดยตัว interrupt เนี่ยนะครับ ไปใช้กับขาที่เรากำหนดไว้ก็คือ wake up pin นะครับ ก็คือขาสองเนี่ยนะครับ โดยเมื่อมันทำงานแล้วนั่นนะครับ หมายถึงว่าเมื่อมีการกดสวิตช์เนี่ยนะครับ จะให้เรียกฟังก์ชันที่ชื่อว่า wake up ก็คือฟังก์ชันตัวบนเนี่ยนะครับ มาทำงาน แล้วมันจะทำงานลักษณะอย่างไรก็คือเมื่อมีสัญญาณขอบขาขึ้นก็คือสัญญาณที่เปลี่ยนจาก ศูนย์ เป็น หนึ่งเนี่ยนะครับ ก็จะให้ทำงานในทันที ก็จะมีทั้งขอบขาขึ้นนะครับ แล้วก็ขอบขาลงนะครับ ขอบขาลงก็จะเป็น fall นะครับ ขอบขาขึ้นก็จะเป็น rising นะครับ ก็เปลี่ยนจาก ศูนย์ เป็น หนึ่ง ถ้า fall นี้ก็คือเปลี่ยนจาก logic หนึ่ง เป็น logic ศูนย์ นะครับ แล้วหลังจากนั้นนะครับในส่วนของ loop นะครับ ในส่วนของ loop เนี่ยมันก็จะทำการวนอยู่เรื่อยๆนะครับ delay ไป แปดพัน millisec นะครับ หรือประมาณ แปด วิ หลังจากนั้นนะครับ เราก็ให้พิมพ์ข้อความในส่วนของ serial port นะครับ ว่าเข้าสู่โหมดของการหลับไหลนะครับ แล้วก็ delay ไปอีกพันหนึ่งเพื่อนะครับ เพื่อให้เราเห็นข้อความนะครับ ก็คือคำว่า going to sleep เนี่ยนะครับ มันสามารถพิมพ์ได้ทันนะครับ แล้วหลังจากนั้นเราก็เรียกในส่วนของฟังก์ชันนะครับ low power นะครับ แล้วก็ในส่วนที่นี้ก็คือ power down ก็คือลดพลังงานนะครับ โดยลักษณะของการหลับของตัว ซี พี ยู นะครับ ก็คือ sleep forever ก็คือหลับยาวเลยนะครับ หลับยาวเลย เพราะฉะนั้นเนี่ย ในลักษณะเนี้ยมันจะตื่นก็ต่อเมื่อนะครับมี external interrupt เท่านั้น หรือพูดง่ายๆก็คือมีการได้รับสัญญาณจากภายนอก ถ้าไม่งั้นเนี่ยนะครับ มันก็จะหลับยาว หมายถึงว่าในที่นี้ก็คือถ้าไม่มีการ trig ไม่มีการอะไรเนี่ย มันก็จะอยู่ในโหมดของการหลับไหล ก็คือพูดง่ายๆก็คือประหยัดพลังงานนั่นเองนะครับ โดยในที่นี้ปิดอะไรบ้าง ปิดในส่วนของ เอ ดี ซี นะครับ ปิดในส่วนของ บี โอ ดี off นะครับ นี่ก็คือในส่วนนี้พอเราปิดไปปุ๊บเนี่ยนะครับ ก็จะทำให้ในส่วนของพลังงานที่เกิดขึ้นเนี่ยนะครับ มันลดต่ำลงมากเลยนะครับ อันนี้ก็คือเป็นภาพรวมนะครับของตัวโปรแกรมตัวนี้นะครับ สำหรับวิดีโอนี้นะครับเป็นวิดีโอที่แสดงอยู่ในสภาวะ Safe Mode ของตัว Arduino ตัวนี้เป็น Arduino Nano นะครับ ซึ่งในตอนนี้ในสภาวะ Sleep Mode เนี่ยนะครับ จะสังเกตได้ว่าผมไม่มีอุปกรณ์ external อะไรเลย ก็คือไม่ต่ออุปกรณ์ใดๆเลยนะครับ มีแค่เพียงสวิตช์ตัวนี้นะครับ เป็นตัวที่ใช้ในการ control นะครับ โดยในที่นี้ก็คือเราได้ออกแบบว่าจะให้เป็นในลักษณะของสั่งให้ Sleep Mode แล้วปลุกด้วย interrupt ภายนอกนะครับ โดยใช้ตัวสวิตช์ตัวนี้นะครับ เป็นตัวให้ interrupt ภายนอก ก็เป็นตัวแทนของมันนะครับ โดยในลักษณะผมแสดงผลโดยใช้ แอล อี ดี built-in นะครับ ก็คือตัวหลอดสีเขียวๆเนี่ยนะครับ ตรงกลาง ก็ให้สังเกตดูว่าถ้าผมทำการเปลี่ยนนะครับ เปลี่ยนในส่วนของตัว สมมุติว่าเรากดสวิตช์นะครับ ตอนนี้นะครับ ผมจะกดสวิตช์ดู และให้สังเกตผลนะครับ ผมกดสวิตช์แล้วนะครับ ผลที่เกิดขึ้นก็คือในสภาวะปกติเนี่ย มันจะกินกระแสประมาณ ยี่สิบห้า มิลลิแอมป์นะครับ ศูนย์จุดสองห้า แอมป์ แล้วหลังจากนั้นนะครับ ผมก็เขียนโปรแกรมให้มันเข้าสู่ Sleep Mode ในสภาวะ Sleep Mode เนี่ยนะครับ ที่ไม่มีอุปกรณ์ภายนอกต่อเลยเนี่ย มันจะกินกระแสเพียงประมาณ สิบ มิลลิแอมป์หรือว่า สิบเอ็ด มิลลิแอมป์นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ จะสังเกตได้ว่าเนี่ยตัว Output นะครับ ซึ่งเป็นในส่วนของตัว แอล อี ดี Built-in เนี่ยนะครับ มันก็จะเปลี่ยนสถานะนะครับ เมื่อมีการกดสวิตช์นะครับ เมื่อเรามีการกดสวิตช์เนี่ย ผมก็เขียนโปรแกรม แอล อี ดี Built-in ที่อยู่บนบอร์ดเนี่ยนะครับ ให้มันเปลี่ยนสถานะในลักษณะดังนี้นะครับ ก็จะมีในลักษณะของการเปลี่ยนสถานะไปเรื่อยๆนะครับ เห็นไหมครับ ก็จะมีลักษณะของการเปลี่ยนสถานะไป มันจะเป็นในลักษณะแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับ แล้วพอเรากดสวิตช์อีกหนึ่งครั้งนะครับ ตอนนี้นะครับ กดสวิตช์อีกหนึ่งครั้ง สถานะตัว แอล อี ดี Built-in ก็จะเปลี่ยนจาก on เป็น off แล้วก็ตอนนี้อยู่ในส่วนของการเข้าสู่ Sleep Mode แล้วนะครับ แล้วกดอีกครั้งหนึ่งนะครับ แอล อี ดี ก็จะเปลี่ยนสถานะนะครับ Built-in ก็จะกลายเป็น on เพราะฉะนั้นเนี่ยผมใส่ในลักษณะของคำสั่งเป็นแบบนี้นะครับ โดยตัวโค้ดโปรแกรมไม่ยุ่งยากนะครับ ไม่ได้ยุ่งยากอะไรเลย ก็จะมีอยู่แค่เพียงไม่กี่บรรทัดนะครับ อันนี้ก็คือลักษณะการใช้งาน ก็เราสามารถนำไปใช้งานโดยตัวนี้จริงๆแล้วอาจจะเป็น external ในลักษณะอื่นนะครับ ที่มา trig ให้กับตัว Arduino ให้มันทำงานขึ้นนะครับ เป็นส่งสัญญาณเข้ามานะครับ ในที่นี้นะครับเป็น Active High นะครับ ก็คือพูดง่ายๆก็คือได้ไฟ ห้า โวลต์ ถ้ามีไฟ ห้า โวลต์เข้ามา trig ไอตัว ในส่วนของ Arduino เนี่ยก็จะทำงานต่อนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะให้มันทำงานยาวนานเท่าไหร่ก็ได้ แล้วเราก็เขียนโปรแกรม สั่งให้มันประหยัดพลังงานนะครับ หรือว่าในส่วนของ Sleep Mode